ซ้ายมือ Thongchai Tor.Silachai ขวามือตุ๊กตาทองปอพงสว่าง พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ศึกวันทรงชัยอังคารที่สิบเจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยสามสิบแปด ที่เวทีลุมพินี นี่คือ Thongchai Tor.Silachai อดีตแชมเปี้ยนสามรุ่นสามตำแหน่ง วันนี้พบกับตุ๊กตาทองปอพงสว่างอดีตแชมเปี้ยนเหมือนกัน ธงชัยนั้นเป็นมวยพันดุ หายกที่เดินตลอดเรียกว่าเป็นมวยที่ถูกสเปคของกรรมการเวทีลุมพินี ตุ๊กตาทองมวยจากชัยภูมิ เป็นน้องนุชสุดทองของพี่น้องตระกูลมวย พี่ชายก็เด็ดดวงปอพงสว่างแล้วก็ ดอกไม้ป่าปอพงสว่าง มีแฟนมวยชาวญี่ปุ่นครับสุภาพสตรีก็เข้ามาชมวันนี้เป็นศึกใหญ่ครับ ศึกวันทรงชัย ยกที่หนึ่งและสองรวมกัน กรรมการผู้ห้ามบนเวทีพันโทสุภชัยวิเชียรวงศ์ กางเกงสีแดงธงชัยอดีตแชมเปี้ยนสามรุ่นสามตำแหน่งน้ำเงินตุ๊กตาทอง รูปร่างได้กันครับวางแข้งขวาไปที่หนึ่งตุ๊กตาทอง มวยขวาด้วยกันทั้งคู่แต่ว่าแข้งขวาของตุ๊กตาทองนั้นแม่นแล้วก็วางได้เน้น ในดวงยิงหมัดขวาไปที่หนึ่ง ตุ๊กตาทองนั้นเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือแต่ว่าระยะหลังนี่ คางกระจกโดนหมัดไม่ค่อยได้นี่เป็นยกที่สองแล้ว ธงชัยเดินเดินตลอดยืนยับไปทีหนึ่ง ตุ๊กตาทองจะเน้นวางแข้งขวาแต่ว่า ก็ต้อง ระวังหมัดบวกหมัดสวนของธงชัยเหมือนกันถีบยันเอาไว้ ต้องใช้อาวุธยาวๆให้เป็นประโยชน์ ต้องระวังหมัดของธงชัยด้วยธงชัยนอกจากหมัดดี อาวุธหลายอย่างแล้วยังมีลูกรัดเอวตีเข่าที่น่ากลัวอีกด้วย ตุ๊กตาทองถอยแล้วก็ถีบซ้ายยันเอาไว้ ไม่ให้ธงชัยเข้าใกล้วางแข้งขวาโดนพับนอก ถีบซ้ายยาวๆแล้วก็หาจังหวะวางแข้งขวาถีบซ้าย ไม่แต่ว่าธงชัยนี่เกรงหมัดขวาไว้ด้านวางแข้งซ้ายแม่ ชิงจังหวะออกก่อนนะครับ หมดยกที่สอง ยกแรกนั้นสถานการณ์ของธงชัยเป็นต่อสิบต่อเก้าหมดยกที่สองนี่เสมอธงชัยยกที่สามครับชมกันต่อ ออกมาในยิงหมัดเลยครับธงชัยรู้ว่าตุ๊กตาทองนั้นโดนหมัดไม่ค่อยได้ ตุ๊กตาทองต้อง ถีบแล้วก็วางแข้ง แหลกหมัดด้วยไม่ได้อะไรครับยิงหมัดขวาไปแล้วแต่ว่ายังโดนไม่ถนัด ตุ๊กตาทองต้องระวัง ถอยแล้วก็ถีบ วางแข้งยังไม่เข้า จิ้มหมัด ธงชัยนี่ต้องเข้าใกล้ครับอยู่ห่างๆจะโดนถีบโดนแข้งเจาะยางไปทีหนึ่ง ล็อกล็อกได้หรือเปล่าล็อกขึ้นเข่าไม่ถนัดครับเกรงเอาไว้ฝืนเอาไว้ตุ๊กตาทองแล้วก็ผลักออกไป มีอาวุธนำธงชัยโดนถีบเหมือนกัน ถีบรวบแม่เตะต่ำลูกนี้ถ้าต่ำกว่านี้นิดนึงนี่ล้มล้มไปแล้วครับตุ๊กตาทอง ธงชัยยังเดินวางแข้งขวาเอาครับแข้งขวาของตุ๊กตาทองเริ่มทำงาน ธงชัยเดิน ถีบนำโดนถีบโต้ ไม่ให้เข้าใกล้ตุ๊กตาทองไม่ยอมให้ธงชัยเข้าใกล้วางแข้ง แม่ตุ๊กตาทองนี่ ต้องอยู่ห่างๆแล้วก็คอยเอาถีบแล้วก็วางแข้งยังไม่เข้า แม่มีเสยอัปคัตธงชัย ออกหมัดได้หลายอย่างธงชัยนี่เดิน เดินตลอดจะเป็นมวยที่ออกอาวุธเข้าหรือไม่เข้าในกองเชียร์ได้เฮได้ลุ้นตลอด ตุ๊กตาทองถอยถอยแล้วก็หาจังหวะจะวางแข้งยังไม่ถนัด ธงชัยเริ่มจะเข้าใกล้แล้วจิ้มหมัด เข้าใกล้ถ้า ชกหมัดได้ก็จะชกถ้าเข้าใกล้มากๆนี่จะรัดเอวตีเข่าวางแข้งไปทีหนึ่งถูกจับวางแข้งไม่ค่อยแรงครับตุ๊กตาทอง นี่เป็นยกที่สาม ยังคู่ขี้กัน แต่ว่าตอนนี้นี่ชักจะเอ็นเอ็นชักจะ มาอยู่ทางด้านตุ๊กตาทองแล้วเพราะว่าออกอาวุธยาวๆได้แม่นยำหมดยกที่สาม ดูภาพช้าครับยกที่สาม ธงชัยเดินตลอดแต่ว่าหาจังหวะจิ้มหมัด ออกอาวุธไม่ได้ ตุ๊กตาทองนั้นทำการบ้านมาดีใช้อาวุธยาวๆถีบซ้าย เข้าไม่ถึงธงชัย
อ่ะยกที่สบาย นี่เห็นนะหัวแรงๆเน้นจับได้อย่าลง
จตุครับทรงพลปอพงสว่างบอกว่าให้วางแข้งเน้นๆอย่าให้เขากอด ยกที่สี่หมดยกที่สามนี่สถานการณ์กลับมาตุ๊กตาทองเป็นต่อสิบต่อเก้า ยกที่สี่แล้วยกนี้เป็นยกสำคัญ ธงชัยต้องเดินต้องเร่งจิ้มหมัดขวาไปหมัดหนึ่ง ตุ๊กตาทองเวลาออกแข้งนี่กาดจะหล่นไม่ได้อาจจะโดนบวกด้วยหมัดขวาวางแข้งโดนทีบ ทีบทำลายจังหวะครับชิงจังหวะทีบจับขาได้ทำอะไรไม่ถนัดตุ๊กตาทองดึงคอมาแล้วก็ผลักออกไป ยังรัดเอวหรือว่าล็อกตีเข่าไม่ได้ธงชัย อดีตแชมป์รุ่นหนึ่งร้อยห้าจนถึงหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ครับสามรุ่นสามตำแหน่ง เป็นมวยจากโคราช เดินวางแข้ง วางแข้งเบาๆตุ๊กตาทองยังเฉยๆอยู่ดันๆแล้วก็จะวางแข้งไม่ถนัดวางแข้งขวาแล้วเริ่มเข้านะครับเตะแถวขอบกางเกง จิ้มหมัด ธงชัยนั้นจิ้มหมัดแม่มีเสยอัปคัตน่ากลัวเหมือนกันจิ้มหมัดแล้ว ตุ๊กตาทองต้องแข็งเอาไว้แล้วก็คอยพลิกคอยหมุนออกวางแข้งไม่เข้า เอาละครับจิ้มหมัดแม่ชกหมัดใกล้ๆหมัดแคบๆนะครับธงชัยทีบ เริ่มเดินเร็วแล้วธงชัยจิ้มหมัดมีเตะขาสลับ อ้าวครับแม่เตะหลุดโดนจิ้มหมัดไปทีหนึ่ง เตะหลุดไม่ได้ครับตุ๊กตาทองเนี่ยโดนจิ้มหมัด แม่ยกนี้ธงชัยเดินเร็วแล้วก็ชกหมัดใกล้ๆจิ้มเข้าหน้าสะเทือนไปหลายหมัด ตุ๊กตาทองโดนอีกแล้ววางแข้งจับขาวางแข้งขวาโต้วางแข้งขวาสวย จับล็อกเอาไว้แม่ตุ๊กตาทอง เตะแล้วพับขาดึงคอมาก็เป็นการป้องกันไม่ให้จับไถนาวางแข้งขวาธงชัย วางแข้งอีกแล้ว อ้าวครับจิ้มหมัด แม่หมัดฮุกระยะประชิดของธงชัยนี่ สร้างความอึดอัดให้กับตุ๊กตาทองทีเดียว วางแข้งขวา แข้งกับหมัดแลกกันแต่ว่าธงชัยนั้นมีหลายอย่างมีทั้งหมัดทั้งแข้ง เดินตลอดธงชัย ตุ๊กตาทองนี่ถอยแต่ว่าถอยไม่ใช่ถอยจนน่าเกลียดวางแข้งขวาถอยแล้วมีโต้ วางแข้งจิ้มหมัด ธงชัยนี่ลงทุนก็ต้องลงทุนเข้าไปรับแข้งโดนทีบออกมา รับแข้งแล้วจิ้มด้วยฮุกขวาฮุกขวาอีกแล้วอ่าครับมีทั้งขวาซ้าย แม่เลือดกำเดาไหลออกมาแล้วครับตุ๊กตาทองโดนวางแข้ง วางแข้งโต้ จับขาได้แต่บวกไม่ถนัดธงชัยเดินเร็ว จิ้มหมัดได้ทั้งซ้ายขวาอ้าวครับจิ้มหมัดอีกทีหนึ่ง ตุ๊กตาทองต้องถอย มีทั้งเตะลำตัวเตะขาแล้วก็ปล่อยต่อยหมัดนะครับทั้ง ครบเครื่องจริงๆสำหรับธงชัยเนี่ย ตุ๊กตาทองถอยสปริงออกมาแล้วก็ดึงตัวหลบวางแข้งวางแข้งไม่เข้าลูกนี้แข็งเอาไว้วางแข้งขวาเอานะครับจิ้มหมัดโอ้โหลูกนี้ ต่อยท้องกะให้ท้องทะลุไปเลยแต่ว่าเบี่ยงตัวหลบหมดยกที่สี่ แม่ปลายยกธงชัยเดินเร็วนะครับวางแข้ง ตุ๊กตาทองก็โต้ด้วยแข้งวางแข้งขวาลูกนี้ แล้วก็พับขาคว้าคอนะครับตุ๊กตาทองเนี่ย ถ้าดู ทิ้งหมัดขวา กะให้ท้องทะลุไปเลยครับธงชัยหมัดนี้แต่ว่าตุ๊กตาทองนั้นเอี้ยวตัวหลบทันนิดเดียวปลายยกที่สี่ ยังคู่ขี้กันอยู่ครับนี่ตุ๊กตาทองปอพงสว่างเลือดกำเดาเลือดกลบปากทีเดียว หมดยกที่สี่นี่สถานการณ์ของตุ๊กตาทองเป็นต่อห้าต่อสองยกสุดท้ายครับ ถือว่าเป็นการชิงดำชนิดที่ตุ๊กตาทองได้เปรียบเล็กน้อย ยกนี้ธงชัยต้องเดินให้เร็วทำให้เห็นชัดเจนถึงจะมีโอกาสชนะจิ้มหมัดแล้ว ตุ๊กตาทองเป็นต่อห้าต่อสองหมดยกที่สี่ เดินวางแข้ง แม่แต่ว่าหมัดของ ธงชัยนี่น่ารำคาญครับจุกจิกเหลือเกิน ยกที่สี่นี่เลือดกำเดาเลือดกลบปากทีเดียวตุ๊กตาทอง ยืนยับต้องอยู่ห่างๆโดนวางแข้งเบาๆเลือดไหลออกมาอีกแล้วตุ๊กตาทอง โดนซ้ำไปที่แผลเก่า ค้ำเอาไว้เอาครับจิ้มหมัดขวา เมื่อตุ๊กตาทองระวังล่างก็มาบนเสยอัปคัตด้วย ธงชัยนี่มีเยอะครับมีทั้งเตะขาต่อยหมัดเดินเร็ว วางแข้งตุ๊กตาทองต้องโต้ครับโต้ด้วยแข้งขวาโดนรัวหมัด ถอยแล้วก็ค้ำค้ำเอาไว้วางแข้ง ธงชัยนี่เตะซ้ายเตะขวาได้หมดนะครับจิ้มหมัด ตุ๊กตาทองต้องแข็งเอาไว้ดึงหลบ ธงชัยนี่ไล่ต้อนเลยครับวางแข้งอ้าวครับจับขาได้แล้วก็บวกด้วยหมัดโอ้โหเลือดไหลออกมาเยอะตุ๊กตาทอง แทบจะวิ่งเลยครับธงชัยตอนนี้เนี่ย วางแข้งว่าแข้งขวาทำงานได้ดีครับคอยสกัดเอาไว้ของตุ๊กตาทอง มาธงชัยเดินแทบจะวิ่งทีเดียวโดนวางแข้งขวาอีกทีหนึ่งทำเอาไว้ ตุ๊กตาทองนี่ต้องค้ำค้ำแลกด้วยไม่ได้นะครับแลกหมัดไม่ได้ดึงหลบวางแข้งขวาจับเข็นล้มไม่ล้มล้ม มาล้มอย่างนี้ เสียรูปเสียเหลี่ยมครับมาธงชัยนี่ไม่ปล่อยโอกาสให้ตุ๊กตาทองได้หายใจหายคอเดินเลยลุกขึ้นมาได้นี่เดินเข้าใส่จิ้มหมัด ตุ๊กตาทองก็ต้องวางแข้ง ว่าโอ้ธงชัยนี่เดินดีจริงๆฟิตซ้อมมาดีเหลือเกิน เสียงเฮจากกองเชียร์ของธงชัยที่ได้ลุ้นตลอดครับออกอาวุธอะไรได้เฮตลอด ตุ๊กตาทองค้ำเอาไว้แล้วก็หมุนออกไปวางแข้งสวยมากตรงนี้ว่าถูกจับขาอ้าวล้มอีกแล้ว โอ้โหพลิกออกไปนี่สวยแต่ว่ามาเสียรูปตอนโดนจับขาไถนาแทงเข่า ธงชัยเดิน โอ้เดินจริงๆครับนี่ถือว่าเข้าสเปคของกรรมการเวทีลุมพินีมวยเดินอย่างธงชัยนี่ ทำเอาไว้ตุ๊กตาทองโดนจิ้มหมัดแทงเข่าเอาครับแทงเข่าซ้ายสู้ ตุ๊กตาทอง ดึงขึ้นเข่าโอ้บิดเข่าลูกนี้สวยมากครับ จิ้มหมัดหลบไว้ได้ล็อกเอาไว้ธงชัยขึ้นเข่า ตุ๊กตาทองก็เข่าสู้ พลิกขึ้นเข่าเวียงพลิกวางแข้งแม่โดนปลายปลายแต่ว่าธงชัยนี่แม่ไม่มีอาการจริงครับเดินตลอด ตุ๊กตาทองนั้นเลือดไหลออกมาเยอะโดนวางสองแข้งจับวางได้ไม่ได้วางไม่ได้หมดยกสุดท้ายเอาละครับคู่ขี้กันมากตุ๊กตาทองก็มั่นใจ ธงชัยก็มั่นใจอยู่ที่กรรมการให้คะแนนข้างล่างทั้งสามคนครับว่ายังไง จะออกทางไหนแดงหรือน้ำเงินพันโทสุภชัยวิเชียรวงศ์อ่านไปทางด้านแดงครับ ธงชัยต่อศิลาชัยชนะคะแนนมาเร่งยกสุดท้าย